สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าดาวพุธเนี่ยนะคะที่โคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ยนะคะในวันที่ เจ็ด ธันวาคมเวลาตีสามยี่สิบสี่นาทีเนี่ย จะส่งผลส่งอิทธิพลอย่างไรให้กับเรานะคะขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยบอกด้วยนะคะ ดาวพุธมาเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าเราก็จะมีการ ติดต่อการสื่อสาร แต่ไพ่ใบนี้มาเนี่ยนะคะ มันเหมือน เหมือนเหมือนความรักที่มัน เห็นไหมคะเหมือนความรักสามเศร้า ดาวพุธมา อ่าไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกได้นะคะสองใบนี้มาละเดี๋ยวเราจะตีความรวมดีกว่าเนาะ เพราะว่าลองเปิดดู โดยรวม Nine of Pentacles อ่า Nine of Pentacles Page of Cup อืม Page of Cup นะคะ Eight of Cup อืมดาวพุธมานี่นะ Eight of Cup Eight of Cup Chariot อ่า Chariot นะคะ อ่า King of Cup King of Cup Judgment อ่า Judgment Six of Wands นะคะเราจะลองมาแปลดูนะคะว่า ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ย เป็นภพที่แปดของโลกนะคะ มันเหมือนกับปัญญาลึกๆภายใน ของเรา รวมทั้งเป็นภพแห่งความลี้ลับ เป็นภพที่ ปัญญาลึกซึ้ง เป็นการสื่อสาร เป็นที่เขาเรียกว่าสัมพันธ์กับ สิ่งลี้ลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ The Lover มากับสิบดาบ มากับเก้าเหรียญเนี่ยนะคะ แล้วก็มี Page of Cup เนี่ยมันเหมือนกับว่า อะไรก็ตามเนี่ยนะคะที่คุณ ร้องขอหรือสื่อสารไปอะไรเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะร้องขอเข้าไปนานนะคะ หรือว่าขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าจะเกิดความสำเร็จนะคะ จะเกิดความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราแปลอีกแบบหนึ่งเนี่ย มันเหมือนว่าถ้าคุณมีอะไรเนี่ยนะคะ ที่มีปัญหาเช่นรักสามเศร้า นะคะ หรือมีความรักอะไรที่ มีคนอิจฉาความรักของคุณอยู่เนี่ยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็น The Lover ธรรมดา มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามีคู่รักคู่หนึ่ง เสร็จแล้วมีอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ มองด้วยสายตาที่เหมือนกับอิจฉาริษยาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะจบค่ะ มันจะจบ อ่า มันจะจบ เห็นไหมคะ Ten of Swords มา แล้วมันจะเข้าสู่ เขาเรียกว่าสู่ความสมดุลของมันเองอะนะคะ มันจะ ทำให้คุณมีความสบายใจมากขึ้น อ่า แล้วก็ปัญหาต่างๆมันเหมือนจะลดลงนะคะ อ่า ทีนี้ มาดูไพ่ใบต่อไปเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าแล้วคุณก็จะ เหมือนกับ เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ ให้ความรักความเอาใจใส่ใหม่ มีความเมตตานะคะ มีความเมตตา มีความ เขา เขาเรียกว่ามีความให้อภัยได้ด้วยนะคะ ทีนี้ แล้วจะดีไหม แต่มันก็จะมีความเหนื่อย มันเป็นความชนะนะคะ ชัยชนะที่ได้มาด้วยความ เหนื่อยยาก อา อาจจะมีการต่อสู้ มีการเจอวิกฤตอะไรที่เราจะต้อง ฝ่าฟันด้านจิตใจอะนะคะ เนี่ย แล้วเราก็ ผ่านพ้นไปได้นะคะ เราผ่านพ้นไปได้ ความรักความสุขใจมันจะมานะคะ หลังจากเจอวิกฤต นะคะ เจอวิกฤต อันนี้เป็นหน้าไพ่นะคะที่บ่งบอก นะคะ แล้วก็จะมีความสุขในที่สุด อ่า อันนี้ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวขยับให้เห็นหน้าไพ่ แต่ทีนี้ ถ้าเราแปลอีกแง่หนึ่ง ดาวพุธที่เข้ามาในเรือนมรณะเนี่ยนะคะ อ่า ดาวพุธดวงนี้เนี่ย มันก็อาจจะบ่งบอกถึง ความสัมพันธ์ได้นะคะ ความสัมพันธ์กับผู้คนอย่างเงี้ย มันก็ไอ้ ไอ้ที่มันมีปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะคลี่คลายอย่างเงี้ยนะคะ เราจะสรุปได้อย่างนี้ก็ได้ หรือ อ่า การใช้ วาจาการสื่อสารอะไรที่มันติดขัดเนี่ยนะคะ อ่า มันก็จะถูกการเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้น อ่ แต่ทั้งนี้ก็อาจจะต้องได้รับการเคลียร์นะคะเคลียร์ใจ รับการอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ อาจจะได้รับการเขาเรียกว่า มีคนช่วยคุณนะคะในการช่วยพูดช่วยเคลียร์อย่างนี้ก็ได้แล้วมันก็จะเกิด ความสงบสุขเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ในที่สุดอย่างเงี้ย มันจะหน้าไพ่จะออกมาเรื่องความสัมพันธ์ เป็นส่วนใหญ่นะคะเรื่องอารมณ์เรื่อง ความความรักอย่างเงี้ย ได้ด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่เพิ่มเติมดีกว่านะคะ แล้วจะมีอะไรบอกเราเพิ่มเติมไหมคะนอกเหนือจาก เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารคำพูดนะคะที่มีปัญหาจะได้รับการคลี่คลายแล้วเนี่ยนะคะจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะเราจะขออีกสำรับหนึ่งนะคะ ขอเปิดเพิ่มอีกสำรับหนึ่งดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรนะคะอยากจะบอก อะไรเพิ่มนะคะว่าจะมีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเรื่องความสัมพันธ์แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติม ขอช่วยบอกด้วยนะคะ อ่า เจ็ดถ้วยนะคะ โอ้เจ็ดถ้วยเจ็ดไม้ Two of Wands High Priestess นะคะ หกถ้วยนะคะหกถ้วย แล้วก็สุดท้าย Knight of Wands อ่าเขาอยากจะบอกเพิ่มเติมว่า สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจความรู้ความคิดหรือ ปัญญาลึกๆของคุณลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับ ความคิดความอ่านนะคะซึ่งเกี่ยวกับการงานเนี่ย เหมือนกับคุณลังเลใจไม่กล้าตัดสินใจอะไรมีความสับสนอยู่เนี่ย มันจะเกิด การเปลี่ยนแปลง นะคะคุณอาจจะมีหนทางที่ จะแก้ไขหรือว่าพัฒนามากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณ แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ได้รับการช่วยเหลือ จากบุคคลนะคะคนหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งเข้ามาอาจจะช่วยคุณอาจจะเป็นคนที่ เอาข้อมูลมาให้คุณทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหกใบเนี่ยเขาบ่งบอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเชื่อมั่น ในความคิดใน ลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะเพราะว่า คุณอาจจะมีซิกเซนส์นะคะอาจจะมีความสังหรณ์ใจหรือมีความคิดจะทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะคะณตอนเนี้ย แต่คุณยังไม่กล้าตัดสินใจมีความลังเล เนี่ยนะคะให้คุณกล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงมือทำนะคะเพราะว่าก็จะมีคนคอยหนุนคุณอยู่คอยช่วยคุณอยู่ แล้วมันก็จะมีการ ได้รับข่าวสารหรือได้รับรู้อะไร ประกอบกับการตัดสินใจมากขึ้นนะคะในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เป็นปัญหา มันจะไม่ใช่ปัญหาต่อไปแล้วนะคะ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเนี้ยความรู้ลึกๆของคุณเนี่ย จะผลักดันให้คุณ ตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ได้หมดนะคะอันนี้ก็เป็น คำแนะนำจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลักษณะแบบนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ